สวัสดีครับ วันนี้ FC ก็ได้ขอมานะครับผมว่าแก้ปัญหานกดบให้หน่อยนะครับผม FC ท่านนี้นะครับผมก็บอกว่าเขาได้ซื้อนกมาในราคา แพงอยู่นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมนกตัวนั้นก็ได้ไม่ร้องไม่เล่นไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ไม่สู้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ทำการ แก้ไขให้ในคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนนะครับผมว่า ผมก็ใช้ในวิธีของผมนะครับผมว่าจะจัดการกับนกที่มันสู้ๆแล้วอยู่ดีๆมาไม่สู้ ไม่ร้องไม่อะไรเลย ควรทำอย่างไรนะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับผม ว่านกดบลาวนะครับผมมันเคยเป็นนกที่สู้มันเคยเป็นนกที่เก่ง มันเคยเป็นนกที่ไม่กลัวหัวใจ120แต่ในความคิดของผมนะครับผมนกที่ร้องที่เล่นอยู่ดีๆไม่ร้องไม่เล่นนะ มันเป็นเพราะว่าใจมันถอยนะครับผมใจมันถอยนะมันเกิดการโดนกระทบกระทั่งทางจิตใจ หลายๆอย่างนะ ไปโดนลิกใส่ไปโดนร้องใส่หลายๆกระบวนไปโดน ถ้าไม่ตายของตัวอื่นมานะครับผมไปโดนนกเกกดมามันเป็นไปได้หลายๆอย่างนะครับผม แต่ว่านกมันเคยสู้นะเรามาบำรุงร่างกายแล้วทำสภาพจิตใจ เรามาแต่งหัวใจให้เกินร้อยนะครับผมแล้วก็นกกรงหัวจุกมันก็ จะกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็สู้เหมือนเดิมนะครับผม และใครที่กำลังเจออยู่นะครับผมก็ลองเอา ไปใช้ดูนะครับผมลองเอาลูกประสบการณ์ที่ผมมีแล้วก็ผมเคยถามหลากหลายเซียนเขานะครับผมว่าแก้ยังไงทำยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับปรุงและเอาไปใช้ดูนะครับผมขั้นแรกเลยนะนกดบเหมือนที่ผมบอกไปหัวใจไม่มีใช่ไหม เราก็มาแต่งใจเลย เราเอาเจ้านกดบของเรานะครับผมแล้วก็ ไปหากรงใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆยอมทุ่มทุนซื้อกรงใหญ่เลยนะครับผม กรงเหล็กที่ช่างๆเขาผลิตทำมาขายนะใหญ่ได้มากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเราเอาไปใส่เลยนะ เราเอาไปใส่กรงปล่อยกว้างเลยนะครับผมแล้วให้มันอยู่ ตัวเดียวนะครับผมตัวเดียวเลยอยู่กรงใหญ่กรงกว้างนะครับผมมันจะเป็นวิธีการ เรียกจิตใจกลับมาได้นะครับผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะ นกจะไปเก่งนะหัวจิตหัวใจมันจะต้องเกินร้อยนะ100 110 120นะครับผม นกดบลาวนกไม่สู้ผมตีให้ว่านกไม่มีใจนะครับผมก็คือใจเป็นศูนย์ผมพูดง่ายๆแบบนี้นะเพื่อนๆจะคิด ออกตามกันได้นะพอใจมันเป็นศูนย์มันไม่มีใจที่จะสู้ มันก็ไม่สามารถจะชนะใครหรือว่าไปร้องข่มใครได้นะครับผม พอเพื่อนๆไปปล่อยในกรงใหญ่แล้วใช่ไหมครับผม ทีนี้นะครับผมนกมันเคยสู้นะ ตอนนั้นมันไม่สู้ใช่ไหมตอนนี้มันไม่สู้นะ มันกำลังทบทวนจิตใจว่าเกิดอะไรขึ้นโดนตัวอื่นกดข่มมาใช่ไหม พอไปปล่อยในกรงกว้างนะครับผมนกมันจะลืม มันจะไปลืมสภาวะเครียดนะยิ่งนกโดนดบมานะ นกมันดบมาเพื่อนๆเอาไปใส่กรงเล็กนะ มันจะนั่งทบทวนแต่พวกไอ้ที่มันแพ้มันกลัวมานะครับ ผมเลยแนะนำให้ไปใส่กรงใหญ่เพราะว่าทีนี้มันจะได้ลืมกระบวนการที่มันโดนมานะครับผม มันลืมพอมันลืมมันอยู่ในกรงใหญ่นะครับผม สิ่งที่เพื่อนๆ จะต้องจัดให้นะครับผมก็คืออาหาร อาหารที่สมบูรณ์ จัดบุฟเฟ่ให้เลยนะครับผม กล้วยก็เราใส่ทั้งหวีเลยนะเรามาแต่งใจให้นกกลับนะครับผมไม่ต้องไปขี้เหนียวผลไม้นิดๆหน่อยๆใส่ได้เป็นบุฟเฟ่ใส่ได้เป็นแบบว่ามันกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับผม เนี่ยเราแต่งใจให้เขากลับมานะครับผมเอาสภาพร่างกายก่อนนะตอนนี้ผมบอกว่าทำร่างกาย เพราะว่า อาหารนะเพื่อนๆก็ต้องเลือก เป็นอาหารที่หอมสดใหม่นะ โดยที่เขาใช้กันเยอะก็คือซูพรีมนะครับผม เขาจะให้นกกรงหัวจุกกินแล้วก็ นกที่ดบกลับมาสู้ไวมากเลยนะอาหารเราใช้ซูพรีม ผลไม้นะครับผมย้ำนะว่าผลไม้เพื่อนๆต้อง แก้นกดบนะเพื่อนๆต้องใส่ผลไม้หลายตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นแก้วมังกรเป็นอะไรสับปะรดเวียนๆนะครับผมนกดบนะจำไว้ใส่ผลไม้หลายตัวนะนกจะกลับมาเล่นเร็วสู้ไวนะครับผมไม่จำเจนะเราเปลี่ยนผลไม้ตลอด แล้วก็หนอนตั๊กแตนนะครับผมพอนกได้อิสระเริ่มอยู่มาสักระยะนะครับผม เพื่อนๆจะต้องจัดหนอนจัดตั๊กแตนให้นะครับผมโยนกินนะสเต็ปเดิมนะครับผมโยนใต้กรงให้นกโฉบลงมากินเอง พอทีนี้นะครับผมพอเพื่อนทำแบบนี้นานๆนะมันอยู่กรงใหญ่มันได้อิสระ นกจะคึกนกจะสู้เร็วนกที่ดบจะกลับมาหายนะครับผม แล้วเราจะเช็คยังไงว่านกมันจะหายไม่หายนะครับผม มันเป็นเจ้าที่มันเป็นเจ้าถิ่นอยู่ในกรงใหญ่นะครับผมเพื่อนๆจะต้องไปเอานกนอกมานะ นกนอกเอาที่เป็บแผลจัดๆเลยนะครับผมเอามาแขวน ใกล้ๆหน้าวง หน้ากล้ากรงนะครับผมแต่ไม่ต้องไกลมากนะครับผม พอเราเอามาแล้วนะสัญชาตญาณมันเคยเป็นนกเก่งนะครับผมนกที่มันดบลาวมาใช่ไหม ถ้ามันจิตใจมาแล้วนะจิตใจมันเกินร้อย 120เราจะดูยังไง ถ้ามันเห็นนกไกลๆแล้วมันโลงมันลิกนะครับผม มันลิกกระจายนะไอ้นั้นเราตีได้เลยว่าจิตใจเกินร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าเอามา ลงแล้วเรายังจะทดสอบใจอีกนะครับผมทดสอบยังไงทดสอบโดยการถดเข้ามาแก้นะครับผม เอาเข้ามาใกล้อีกนิด ถ้ามันยังร้องอีกนะครับผม เข้ามาใกล้อีกนะ 2-3 สเต็ปนะครับผมถ้าใกล้แล้วร้องนี่คือจิตใจมัน ถึงร้อยแล้วนะครับผม มันพร้อมที่กลับจะหายมาเป็น นกปกติแล้วนะครับผมและนี่ก็คือ เอามาเต่งนะครับผมเต่งให้จิตใจกลับมานะครับผมใครที่ประสบปัญหาอยู่ก็ ฟังในคลิปนี้นะครับผมและก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมไม่ใช่ว่านกดรอปราวมาไปใส่ในกรงสี่เหลี่ยมแคบๆกินน้ำกินอาหารมันก็ไม่หายนะครับผมมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมเลยเอาทริคดีๆมาฝากนะครับผมแล้วก็ นก จะหายแล้วนะครับผมก็ไปหาวิตามินให้กินหน่อยนะครับผมวิตามินตัวไหนเด็ด วิตามินรวมนะครับผมที่มีหลายๆผลไม้นะครับผมก็ ไปลองหามาใช้กันดูนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวถ้ามี ทริคอะไรดีๆผมก็จะมาแนะนำในคลิปให้ฟังแบบนี้นะครับผม สิ่งที่ควรระวังของนกดอบลาวนะครับผมนกดอบลาวมามัน กระทบกระเทือนทางจิตใจมากนะครับผมสิ่งที่เพื่อนระวังนะครับผม ไม่ควรทำกรงตกนะครับผมยิ่งทำกรงตกแรงๆนะ นกอาจจะเสียศูนย์และก็ไม่สู้เลยก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ผมเอามาฝากนะครับผมเอามาฝาก FC ในช่องนะ และนกดบที่เราทำให้ขึ้นมานะครับผม ควรหลีกเลี่ยงการเทียบการเจอนกนะครับผมไม่เจอนกได้ยิ่งดีนะครับผมคือนกเราจะไม่ให้เจอนกตัวไหนเลยเราจะเป็นการเลี้ยงใจสู้แต่งให้อยู่แต่สวนตลอดตลอดนะครับผมแล้วก็นกเพื่อนๆจะกลับมาเริ่มสู้นะห้ามไปเทียบเล่นนู่นนี่นั่นนะครับผมยกเว้นนะครับผมใจจะเกินร้อยจริงๆเพื่อนๆจึงจะสามารถพาไปเทียบพาไปขึ้นราวนะครับผมแต่ในทางที่ดีไม่ต้องเทียบไม่ต้องอะไรและนกดบเพื่อนๆจะกลับมาเล่นเป็นปกตินะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมใครชอบแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับผมขอบคุณครับ